ค่ะวันนี้ชวนมาทำเมนูจานเดียว เมนูไร้ข้าวแต่อร่อยมากมายเลยนะคะ ค่ะนี่เลยค่ะ วันนี้นะคะ กาญจะชวนเพื่อนๆมาทำผัดสุกี้แห้งทะเลค่ะ ผัดยังไงให้มีความเข้มข้นนะคะ นี่เลยค่ะ กาญจะมาแบ่งปันน้ำซอสผัดสุกี้แห้งแบบง่าย ๆนะคะ บอกเลยค่ะ ง่ายมากๆ แล้วก็จะได้สุกี้แบบว่ามีความเข้มข้นชุ่มฉ่ำน้ำซอสแน่นอนจ้า จะดีกว่าไหมง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ วัตถุดิบที่การใช้ค่ะ การจะใช้เป็นวุ้นเส้นแห้งแช่น้ำค่ะ ประมาณ 1 ห่อเล็กก็ประมาณ 40 กรัมเนาะเตรียมไว้แบบนี้ค่ะผักกาดขาวแล้วก็ขึ้นช่าย ต้นหอมหั่นท่อนค่ะ ใครจะใส่ผักบุ้งลงไปก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบค่ะ การเตรียมไว้ปริมาณเท่านี้แต่การอาจจะใส่ไม่หมดเนาะในส่วนของทะเลกุ้งสดนะคะปลาหมึกหั่นท่อนนะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็เตรียมไว้แบบนี้ค่ะทำกินเองนะคะ กระซิบบอกจัดไปเลยค่ะ แบบจุกๆนะ เอาถึงทะเลแบบว่านอนกลางทะเลกันไปเลยค่ะ ต่อไปก็เป็นกระเทียมไข่ไก่นะ 2-3 ฟองแล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ความชอบ ต่อไปน้ำจิ้มสุกี้ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เรามีอยู่ในครัวเรือนนะคะ วัตถุดิบนะคะ มีเท่านี้เองค่ะมาค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำน้ำซอสผัดสุกี้กันนะคะ ตอกไข่เลยค่ะ การจะใช้ไข่ปริมาณ 2 ฟองค่ะ นี่ซีอิ๊วขาวสักประมาณเล็กน้อยค่ะ เกือบเกือบช้อนแต่ไม่ถึงช้อนนะคะ เพิ่มความหอมด้วยซอสปรุงรสค่ะ นี่ประมาณเกือบเกือบช้อนเหมือนกัน ซอสหอยนางรมค่ะ ประมาณ 1 ช้อนนะคะ ประมาณนี้น้ำจิ้มสุกี้ลงไปนะคะ ถ้าอยากจะผัดให้มันมีความเข้มข้นนะคะ การจะใส่ลงไปสักประมาณ 3 ช้อน นี่ค่ะ ประมาณ 3 ช้อน ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ สักประมาณ 1 ช้อนชาพอ ใครที่ไม่ชอบความหวาน เราก็ไม่ต้องใส่เพิ่มก็ได้นะคะ ลองชิมรสชาติดูก่อน เพราะอะไร เพราะว่าในน้ำซอสสุกี้อ่ะมันมีความหวานอยู่แล้ว ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ ในส่วนของไข่นะคะ ใครชอบไข่เยอะก็สามารถใส่เพิ่มลงได้ค่ะ ไม่เป็นไร ใครไม่ชอบไข่เยอะปรับลดได้ค่ะทำกินเองนะคะ ปรับให้ได้ตามชอบเลยค่ะ น้ำซอสถ้วยนี้ใช้ผัด 1 จานใหญ่ๆ ก็กินได้ประมาณ 3-4 คนนะคะ นี่ค่ะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำซอสผัดสุกี้ของการนะ ง่ายๆเลยค่ะ ลองทำกันดูนะ ไปดูกันค่ะว่าผัดออกมาแล้วมันจะมีความน่ากินขนาดไหนนะคะ ไปค่ะ ลงมือทำกันค่ะ ค่ะมาค่ะ มาผัดสุกี้ทะเลกินข้าวกันนะคะ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้กินข้าวค่ะ ใส่น้ำมันพอประมาณนะคะ หลังจากนั้นการก็จะเอาเครื่องทะเลของการเนี่ยใส่ลงไปค่ะ การจะใช้วิธีการฉ่าน้ำมันก่อนนะคะ ใช้ไฟแรงสุดได้เลยจ้า การจะผัดให้กุ้งกับปลาหมึกสุกสักประมาณ 60-70% เลยค่ะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ การก็จะตักขึ้นค่ะ นี่วิธีการนี้ค่ะ จะทำให้พอเวลาเราผัดสุกี้ออกมาแล้วอะค่ะ มันจะทำให้ชวนกินทำให้น่ากินนะคะ ค่ะ น้ำมันที่เหลือนะคะ การจะตักออกเล็กน้อยค่ะ เอากระเทียมค่ะ ใส่ลงไป ผัดกระเทียมให้เหลืองหอมฉุยเลยจ้า ใส่ผักค่ะลงไป การจะใช้ในส่วนของผักกาดขาวนะคะ ใส่ลงไปก่อนค่ะ ผัดผักกาดขาวให้โดนน้ำมันสัก2 รอบ เอาให้พอมันสลดอ่ะ หลังจากนั้นให้ใส่วุ้นเส้นค่ะลงไป มากน้อยตามความชอบนะคะ ในส่วนของวุ้นเส้นค่ะ เหยาะน้ำเล็กน้อยพอไม่ต้องเยอะค่ะ ผัดให้วุ้นเส้นสลดลงสักนิดนึงนะคะ ให้วุ้นเส้นมันพอเขาเรียกว่ามันพอมีความนิ่มๆอะค่ะอ้าวจ้า วุ้นเส้นมันมีความนิ่มๆประมาณนี้ค่ะ เราก็จะใส่ในส่วนของน้ำซอสนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ทีนี้ก็ผัดจ้า นี่อย่าเพิ่งไปกระจุยกระจายอะไรเขามากนะคะ รอให้ในส่วนของน้ำซอสอะที่มันมีไข่อะให้มันเซ็ตตัวสักแป๊บหนึ่งก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเละเทะจนเกินไปนะคะ มันจะไม่น่ากินประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ การทำด้วยวิธีนี้มันจะทำให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีส่วนผสมของไข่อ่ะเนาะมันจะทำให้มีความหอมชวนกินค่ะอ้าวทีนี้เราก็จะผัดให้แห้งเลยนะคะ ให้วุ้นเส้นนิ่ม ลองชิมแล้วก็ลองปรับแต่งรสชาติดูนะคะ ค่ะ หลังจากผัดวุ้นเส้นนิ่มดีแล้วนะคะ การก็จะใส่ในส่วนของทะเลค่ะ ที่เราฉ่าน้ำมันนะคะ ลงไปค่ะ คลุกเคล้าค่ะค่ะ ลองชิมรสชาติปรับแต่งรสชาติให้ได้ตามชอบนะคะ แล้วก็ผักขึ้นช่ายต้นหอมที่เหลือค่ะ ใส่ลงไป ผัดให้ผักสลดค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่เลยจ้า เสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะพร้อมเสิร์ฟจ้าสุกี้แห้งทะเลนะคะ ผัดแบบนี้ได้ไข่แบบเต็มๆค่ะ มีความหอมๆชวนกินนะคะ เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มสุกี้ค่ะ นี่เลยค่ะ บอกแล้วค่ะ จานนี้นะ ใครเบื่อเบื่อข้าวจัดเลยค่ะ ผัดร้อนๆกินอร่อยแน่นอนจ้า นี่เลยทำกินเองนะคะ ทะเลจุกๆไปเลยจ้า นะ เส้นไม่ต้องเน้นเยอะ ค่ะ ทะเลจุกๆ ผักจุกๆ กันไปเลยค่ะ ผัดกันแบบน่ากินแบบนี้นะคะ ที่สำคัญค่ะคือไม่มันเยิ้มกินปากไม่มันแน่นอนจ้า ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ